สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่อง PetchDee Computer Solar Cell Farm และสวนริมทุ่งเพชรดีและโซลาร์เซลล์ และก็อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดนะครับผม จับอันไหนซ่อมอันไหน มีความรู้สาระ ผมก็จะถ่ายทอดนะครับ ถ่ายทอด ปล่อยความรู้ให้เพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาเสนอเรื่อง กล่องรับสัญญาณ PSI ไม่มีสัญญาณนะครับรับสัญญาณไม่ได้ความถี่ไม่ได้สำหรับคลิปนี้นะครับ เฉพาะจานดาวเทียมที่เป็นกล่องทึบนะครับผมกล่องทึบพวกกล่องโอเคพวกอะไรเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่ากล่องทึบหรือเรียกอีกหนึ่งว่า KU นะครับผมถ้าหากว่าเป็น ตะแกรงก็ C band นะครับ อันนี้ก็เข้ามาเมนูเลยนะครับ เกินมากไม่ได้เดี๋ยวเสียเวลานะครับ สอนกันเลยนะครับผม มาเมนูแล้วก็มาการตั้งค่านะครับผมว่า ของ KU นี่ครับกำหนดกันยังไงก็มากำหนด OTA เหมือนเดิมนะครับผม เพราะตอนนี้มันรับไม่ได้แน่นอนครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูลืมเปิดให้ดูว่า ช่องรับไม่ได้นะครับ รับไม่ได้เลย เปิดให้ดูก่อนนะครับถ้ามันรับได้มันจะขึ้นเลยแหละครับ ขึ้นเลยช่อง 7 ช่อง 34 ช่องอะไรมันจะรับได้ถ้าหากว่า OTA มันปรับให้อันนี้มันจะไม่มีสัญญาณนะครับผม เข้าไปเมนูใหม่อีกรอบนึงกดเมนูและกด0 4 ครั้งเหมือนเดิม นะครับจากนั้นก็มาที่การตั้งค่านะครับผมทันไหมครับ แต่ไม่ทันก็ย้อนเอาเลยกันเนาะเมนูเลข0รหัส4ตัว นะครับการตั้งค่าระบบนะครับแล้วก็มาการตั้งค่า OTA นะครับ การตั้งค่าของไอตัวนี้นะครับผม ไอตัวนี้จะเป็น ของ KU จานทึบนะครับ1 2 6 8 7นะครับ12687แล้วก็ 30,000 เหมือนเดิม ตัวข้างล่าง นะครับพิษนี่เป็น0 5ก็01519ถูกต้อง01519อันนี้คือกำหนดไว้แล้ว01519นะครับผม จากนั้น ตรงนี้ก็ให้ปิดเลยดีกว่านะครับผมปิด <coughs> แต่แนวรับนี่เป็น V นะครับผม ตัวของ C band จะเป็น H นะครับ แล้วทางนี้ให้เป็น Standard เอา Standard เหมือนเดิมแต่ตรงนี้ตั้งเปลี่ยนให้มันเป็น 0 5 1 5 0 โอ้ กดผิด 0 5 1 5 0 นะครับ โอเค นะครับตามนี้เลยนะครับผม ถ้าทำไม่ทันก็ stop ไว้แล้วก็พิมพ์ให้มันถูกต้องนะครับ1 2 6 8 7 30,000 0 1 5 1 9 ปิด V เวอร์ ปิด standard 05150 ตัว LNB เนี่ย ตัว LNB เนี่ยจะเป็น1 2 3 ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาอะไรมากมายนะครับไม่มีปัญหาจากนั้นก็กดออกแล้วก็บันทึกนะครับกดโอเคบันทึกเครื่องจะบูตเครื่องให้ใหม่นะครับ ดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมถ้าบางทีมัน โหลดมาปุ๊บมันเข้ายังไม่ได้เราก็ลองไปเปิดช่องหลักดูนะครับผมบางทีมันอาจจะเข้ายังไม่ได้แล้วก็ไปเปิดช่องหลักดูก่อน ผมก็ยังไม่มั่นใจว่ากับกล่องนี้เหมือนกัน อันนี้คือเอามาลองเฉยๆเหมือนกันเนี่ยเพิ่งลอง เปิดได้หรือเปล่าไม่ได้ เดี๋ยวลองเปิดดูช่องหลักดูนะครับผม หน้าแตกไหมเนี่ย <laughs> ทำได้ไหมเนี่ย KU ได้ครับได้ ช่อง ก็ได้ครับได้ นึกว่าจะไม่ได้แล้วเกือบหน้าแตกแล้ว <laughs> ได้ครับได้ <coughs> กำหนดตามนี้เลยนะครับผมง่ายๆนะครับ อันนี้คือของ KU นะครับ จานทึบนะครับจานทึบ KU อันนี้ผมเปิดแช่ไว้ไม่ได้ถ้าเปิดแช่ช่องไว้เดี๋ยวมันจะขึ้นลิขสิทธิ์ขึ้นมา เราต้องเปิดผ่าน ถ้าเปิดแช่ปุ๊บลิขสิทธิ์ขึ้นมาฟ้องใน YouTube เลยว่า เป็นลิขสิทธิ์ต้องเปิดให้ดูนิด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 เปิดไปนิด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  เปิดมากไม่ได้เลย
คนดังกล่าวเนี่ยยืนอยู่ข้างทาง แล้วก็ปาสิ่งของบางอย่างเข้ามาที่รถ โดยผู้เสียหาย
โอเคงั้นผมจะ ออกจากนี้ไปก่อน ไปที่เมนูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับแล้วมาที่การตั้งค่าระบบ ผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามนี้นะครับผมเพื่อนๆนะครับตามนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ลืมไม่เข้าใจก็ stop นะครับ stop ค้างไว้ก็ดูตามนี้ นะฮะ นะครับ โอเคอีกนิดหนึ่งนะครับผมถ้าหากว่าใครทำแล้วไม่ได้แบบเมื่อกี้นะครับ ถ้าใครทำแล้วไม่ได้นะครับผม ให้ไปที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกำหนด ให้ดูนะครับง่ายๆนะครับ
ฟ้าผ่านไปแอนนาผ่านเข้ามาเลยค่ะ
ไปที่เมนูใส่รหัส0 4ตัว แล้วไปเอาโจ เอาใหม่นะครับผม กดผิดช่องโทษทีครับ กดผิดโทษทีครับเอาใหม่นะครับเมนู ใส่รหัส4ตัว แล้วมาที่ การตั้งค่ารายการนะครับ การตั้งค่าดาวเทียม ตรงนี้นะครับบางคนที่กำหนดแล้วมันไม่ได้นะครับผมก็มีวิธีการจัดการก็คือให้เราไปที่กำหนดไปที่คำว่า คือพอเรากำหนดตรงนี้นี่ของจานทึบนะครับจานดาวเทียมที่มันเป็นแบบทึบหรือว่าแบบ KU เราต้องกำหนดตรงนี้ให้เป็น KU ด้วยนะครับบางคนกำหนดแล้วมันไม่ได้เหมือนผมนะครับกำหนดให้เป็น KU ไทยคอม KU นะครับผม standard เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ มาเป็น 05150 นะครับผม ให้เป็น KU นะครับตรงนี้ก็จากปิดให้กลายเป็นเปิดเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ให้ปิดนะครับผมปิดนะครับ ก็กำหนดเพียงแค่นี้นะครับก็กดออกแล้วมันจะ save ให้ นะครับ พอ save เสร็จแล้วเห็นไหมมันจะช่องออกมาเลยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลย นะครับ ตามนี้เลยนะครับผมถ้าหากว่าทำครั้งแรกนะครับทำครั้งแรกตรงนี้มันไม่ได้นะครับ ถ้าทำตรงนี้แล้วมันไม่ได้ก็ให้ไปกำหนด นะฮะถ้า OTA บางคนกำหนดแล้วโอ้ทำไมมันไม่ออก ตามที่ผมทำไปอ่ะตามตัวอย่างเลยมันไม่ออกปุ๊บเราก็ไม่ยากนะครับผมก็ไปที่ ตัว ตั้งค่า ออกไปนะฮะเข้าเมนูใหม่เลยนะครับ เข้าเมนูนะครับเข้ารหัสเหมือนเดิมนะครับเลข0 4ตัวแล้วก็มา การติดตั้งรายการนะครับแล้วก็การตั้งค่าดาวเทียมนะครับจากนั้นก็มากำหนดให้เป็นไทยคม KU นะครับผม ไม่ใช่ไทยคมเฉยๆนะครับไทยคม6ไม่เอาแล้วเพราะว่าไทยคม6ตัวนั้นมันจะเป็นของC band นะครับ ของ KU นี่จะเป็นจานทึบนะครับผมถ้าใครทำได้ไม่ได้ต้องมากำหนดตรงนี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ โอเคครับผมก็ ยังไงคลิปนี้นะครับผมก็ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ยังเป็นตัวแบ่งชนิดของแป้ง